สวัสดีค่ะ ดิฉันลักษุดานวพันธ์จาก PORLOR Express เพื่อนแท้แม่ค้าออนไลน์ค่ะ วันนี้จะมาคุยเรื่องการแพ็คผลไม้อย่างไร ให้ส่งถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยและถูกใจลูกค้าค่ะ ประเทศไทยอุดมไปด้วยผลไม้หลากหลายชนิด ชาวสวนหลายคนหันมาขายผลไม้ออนไลน์กันมากยิ่งขึ้น ซึ่งขายดีมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาแพ็คผลไม้ให้กับคุณลูกค้าได้ดูค่ะ ซึ่งผลไม้ที่เราจะนำมาแพ็คในวันนี้นั่นก็คือมังคุดนั่นเอง อุปกรณ์การแพ็คที่จะต้องเตรียมนะคะ 1. กล่องสำหรับใส่ผลไม้ ขนาดที่เหมาะสม และจะต้องเป็นกล่องสำหรับใส่ผลไม้เท่านั้นค่ะ นี่คือกล่องของ PORLOR Express ที่ออกแบบมาสำหรับใส่ผลไม้ค่ะ ความหนาจะอยู่ที่ 5 ชั้น ลูกฟูก 2 ชั้นค่ะ 2. อุปกรณ์กันกระแทก นั่นก็คือตะข่ายกันกระแทกนั่นเองค่ะ 3. สกอตเทป คัตเตอร์ค่ะ แล้วก็กรรไกรสำหรับการแพ็คนะคะ ส่วนวิธีการแพ็คไม่ยากเลยค่ะ 1. เริ่มจากการนำมังคุดนะคะ มาห่อด้วยตะข่ายกันกระแทกแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าหากไม่มีตะข่ายกันกระแทก เราสามารถใช้เป็นรางใส่ไข่ไก่ หรือจะเป็น air bubble กันกระแทกก็สามารถใช้ได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือเราจะนำผลไม้ที่เราห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปวางไว้ในกล่องหรือบรรจุภัณฑ์ของเราที่เราเตรียมไว้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่พื้นกล่องนะคะ เราจะใช้ กระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษรีไซเคิลนะคะรองไว้ประมาณ 2-3 ชั้นนะคะ เพื่อลดการกระแทกนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆนำมังคุดนะคะ ค่อยๆลงไปวางนะคะนำลงไปวางได้เลย ค่อยๆนะคะ เพราะถ้ามังคุดเกิดการกระแทกแล้วจะทำให้มังคุดอะค่ะเกิดการช้ำ ซึ่งผลของการช้ำก็คือจะทำให้เปลือกของมังคุด มันแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแพ็คหรือวิธีการเก็บมังคุดจะต้องระมัดระวังอย่างมากค่ะ รวมไปถึงวิธีการส่งด้วยนะคะ จะต้องมีการกันการกระแทกอย่างดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ใส่มังคุดให้พอดีไม่มีพื้นที่ว่างนะคะ ถ้าหากมีพื้นที่ว่าง แนะนำให้ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ มาใส่แล้วก็อัดให้แน่นนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่ 5 เมื่อใส่ครบแล้วนะคะ ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะคะ พอเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาได้เลย และเราก็ใช้สกอตเทปนะคะของปรนะคะ มาปิดค่ะ ปิดแบบนี้นะคะ ให้ครบ ทุกด้านเลยนะคะ ทั้งด้านบน ด้านล่าง และก็ด้านข้างทั้ง4ด้านนะคะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อันนี้สำคัญมากค่ะ ดอกจันตัวโตๆได้เลย เพราะลูกค้าส่วนมากค่อนข้างลืมกันบ่อยเลยนะคะ นั่นก็คืออย่าลืมกรอกชื่อ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของผู้ส่ง แล้วก็ของผู้รับให้ชัดเจน แล้วก็ให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็สามารถนำพัสดุของเราไปส่งให้กับทางขนส่งได้เลย แต่พิเศษไปกว่านั้นสำหรับลูกค้าของPORLOR Expressลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องนำพัสดุไปส่งให้ที่ขนส่งก็ได้ เพราะทางปล.ของเรานะคะ มีรถรับส่งพัสดุถึงหน้าบ้านหน้าสวน เพียงแค่โทรมาที่เบอร์ 1423 หรือ add line มาสอบถามได้ที่ line @ปล.เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็สามารถจัดส่งสินค้าได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เคล็ดลับวิธีการแพ็คผลไม้ ง่ายไหมเอ่ย ลองนำไปใช้กันดูนะคะ นี่คือเคล็ดลับและความรู้ดีๆ จากPORLOR Expressเพื่อนแท้แม่ค้าออนไลน์ที่จะทำให้คุณลูกค้า สามารถแพ็คผลไม้ได้ง่ายๆ และส่งสินค้าได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อย่าลืมบอกต่อคลิป กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ